สวัสดีค่ะ มื้อนี้มียายสาสิมาบอกว่าการป่วยว่าบ่ได้เฮ็ด YouTube มาเป็น สิบสี่ มื้อแล้ว ก็เลยมาลงคลิปอืม แต่นี่มีทางบ้านเพิ่นเอาดอกทุลแพนมาให้มาเยี่ยม งามเด้อพี่น้อง อืม ก็เลยนั่นแหละ มื้อนี้ค่อยยังชั่ว ก็ดีขึ้นหลายดีขึ้นแล้วก็หายแล้วล่ะ แต่แบบที่ว่าเฮาป่วยมาหลายมื้อ มันก็เลยกลายเป็นแบบที่บอกว่า อืม กินบ่ได้ หลายมันก็เลยยังเมื่อยๆอยู่ แต่ก็เฮ็ดงานได้อยู่ได้ก็เริ่มนวดให้มื้อละสองคนอยู่ สองคนสามคนนี่แหละ ก็เลยบอกว่าเลยมื้อนี้อยากจะมาเว้า ให้ พี่น้องฟัง ว่า อาการดีขึ้นแล้ว โอ้ย ตอนแม่ยายสาป่วย คือว่าเจ้าของสิต้องตายให้ได้ว่าแต่ก็อดทน ขึ้นเครื่องมาก็ป่วยกินหยังก็บ่ได้ได้แต่นอน นอนจิบน้ำแค่ว่าบ่ให้ เหี่ยวออกมาก็เป็นเลือดเด้อพี่น้องอืมตอนนั้นป่วยหนัก แต่มาฮอดบ้านมาฮอดเดนมาร์กแล้วก็ อดทนเอา ก็ได้แต่นอนอย่างเดียว วันนี้มื้อต่อไปก็เลยไปหาหมอประจำตัว หมอประจำตัวเพิ่นบอกว่าเป็นแมวสุยเป็นโรคกระเพาะ อืม เพิ่นก็ให้ยากรดไหลย้อนนะเพิ่นก็เลยให้ยามากิน มื้อต่อไปมีสาก็เหลืองตาเหลือง ตัวเหลืองไปหมดเลยไป มันก็เกี่ยวกับตับนำทีนี่อืม มันก็เลยกลายเป็นนั่นแหละ โอ้ย นอนอยู่โรงพยาบาล สี่มื้อกับสามคืน อืม เพิ่นว่าให้กินยาหยังเพิ่นมีแต่มาเช็คเอาเลือดไปตรวจ เอาเลือดไปตรวจว่าความดัน เอ่อ ความไอ้ตับเฮาสิลดลงบ่หมอเจาะก็เป็นโรคกระเพาะนำทีนี่แม่ง ไปหลายอย่างเลยไป อืม เยสานี่แทบจะ แทบจะเป็นลมไป อืม ก็เลยบอกว่า โอ้ย เทวดาคนหนึ่งก็บิดไม่ถวายว่า ถ้าชีวิตนี่ ลูกสิได้กลับคืนมาเป็นรับใช้คนต่อไป ก็ขอให้ชีวิตมีรอดกลับมา อืม ถ้า ถ้ามันหมด ถ้ามันหมด เอ่อ อายุขัยแล้วก็ขอให้จากด้วยดีอย่าทรมานเลย อืม เอาพุทโธเข้าหาอย่างเดียวเลย ขึ้นเครื่องมาก็พุทโธพุทโธอย่าล้มอย่าล้มเห็นคนอื่นเขาล้มกัน บ่ล้มอืม ก็เลยมาฮอดบ้านได้เรียบร้อยแล้วก็มาป่วยหนักเลยไปนอนโรงพยาบาลอยู่สี่มื้ออืม แทบจะ ชีวิตนี่แทบจะนั่นเลยว่าไป แต่ก็ได้แต่อธิษฐานว่าถ้า ถ้าถ้าถ้ามันหมดอายุขัยแล้วก็ปล่อยกับก็ไปตาม ก็หากขอให้ไปไปโดยดีซะอย่าอย่าทรมานหลายกว่านี้ ถ้าเฮายังมีเวรมีกรรมที่ได้มารับใช้ เฮ็ดงานต่อสู้ต่อไปก็ขอให้ชีวิตรอดอืม ก็รอดกลับมาอีหลีพี่น้องอืม เมษาก็รอดกลับมามาอยู่เดนมาร์กก็มีแต่ความหนาวอืม อยู่บ้านคนเดียว อืม ก็เริ่มนวดแน่มือละคนสองคนเพิ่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 งเริ่มอาทิตย์นี้เด้เนี่ย ก็เลยนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นแบบที่บอกว่าโอ้ชีวิตคนเฮาเนาะ บทมันสิป่วยก็บ่มีไผฮู้เรื่องฮู้ราวหยังจักอย่างอืมมันบ่ได้บอกเฮาเด้ มันบ่เตือนเฮาเด้อืม เพราะว่าเฮาไปอยู่เมืองนอกอ๋อเฮาไปอยู่เฮาไปอยู่เมืองนอกโดน บัดนี้เฮาไปกินอาหารอาทิตย์สุดท้ายที่มื้อแม่ยายสาสิกลับมาแหละ กินหยังนะ อืม กินปลาจ่อม กินไอ้ กินเอ่อหมูแหนมหมูแหนมงัวที่ว่าเขาถ้าได้เฮ็ดสุกๆแล้วเขาเฮ็ดดิบๆเขาก็กินเนาะว่าเฮาเคยกิน บางทีเฮาจะได้กลับบ้านแล้วก็บ่บ่อยากระวังแล้วว่าสิได้กลับมาบ้านแล้วว่าจะได้กลับมาเดนมาร์กแล้วว่าซั่นเถอะ ก็เริ่มกินทีนี้ เอาท้องเริ่มมีปัญหา ไปซื้อไวน์มาลิตรครึ่งว่าสิกินมีสากินแค่สามแก้วเองนะแก้วที่สามกินบ่หมดรู้สึกว่าปวดท้องอย่างหนักต้องให้น้องให้เทให้น้องกิน อืม หมอจอท้องมันกำลังเป็นพิษแล้วเนาะเฮากินหมูนี่ลงไปหมอจอกับอืมสมัยอยู่เดนมาร์กนี่คล้ายๆว่า กินยาแก้ปวดหลายเฮาต้องเฮ็ดงานได้ได้หลายจังซี่นะ ตื่นแต่เช้าตื่นแต่ตีสี่กลับมาฮอดบ้านก็ทุ่มสองทุ่มจังซี่นะแห้งมันหลายเนาะเอายาอัดอย่างเดียว หมอจอเฮามาอ่อนแอไตเฮาตับเฮาก็รับบ่ได้ทีนี้อืม มันก็เลยนั่นแหละแต่ตอนนี้ตั้งแต่ กลับมาจากเมืองไทยได้สิบสี่มื้อแล้วท่านได้กินเหล้าจักคำเลย บ่ได้กินว่าท่านได้กินเหล้ามาแล้วสามอาทิตย์นะแต่ก็คงจะบ่กินนะก็ ถ้าถ้าอนาคตอะบ่แน่คือกัน ก็เลยบอกว่า ผู้ใดไปไสมาไหนอยู่บ้านอยู่ เมืองไทยเฮานะเฮาอยู่นี่โดนทองเฮาบ่รับแล้ว ขอเตือนไว้ว่าอย่าไปกินเลยของมื้อนี้มันบ่คุ้มค่ากับมัน กับมันกับมันเป็นมาว่าจั่งซั้นเถอะอืม มื้อนี้มื้อนี้เนี่ยหมู่เขาไอ้ข้างบ้านก็เอาดอกทุลแพนมาให้ งาม บางครั้งก็ถ้าคนป่วยนะมันก็เหงาในจักหน่อยอยู่คนเดียวนะนี่ เว้าหลายก็เมื่อยคือกัน อืม บ่มีสาระหยังมาบอกว่า ตอนนี้มีสาหาลีแล้ว แล้วตอนนี้กลับคืนมาแล้วบัดนี้ก็สิเฮ็ดงานต่อไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ เว้าให้ฟังว่าหายแล้ว สวัสดีจ้า